ข้างล่างคืออำเภอนครไทยใช่ไหม เราอยู่บนยอดภูหินร่องกล้าฮันแนว ฮันแนวฮันแนวฮันแนวนี่เป็นภาษาเลยนะ
เหรอคะ
ใช่ฮันแนวนี่เป็นภาษาเลย วันนี้เราพามาที่ทุ่งดอกกระดาษนะคะ จังหวัดพิษณุโลก อุทยานภูหินร่องกล้านะ อ่ะ นี่คือผาบอกรัก ตรงไปนะคะ แล้วก็ผายืนยง <laughs> ผาสลัดรัก ผาคู่รัก ผาพบรัก ผาไททานิก แต่เดี๋ยวเราพาไปชม นะจ๊ะ ห้ามเด็ดดอกไม้ด้วย มีทุ่งดอก ไร่ดอกกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ไร่กาแฟด้วย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ ว้าว สวยอ่ะ สวย เขาเรียกดอกกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะ มี ดอกอะไรอ่ะเขาเรียกดอก ซากุระหรือพญาเสือโคร่งข้างบนด้วยเนาะ คล้ายๆดอก อะไรนะ ดอกที่เราไหว้พระกันนะเนาะ สวยมากเลย นั่นจะเป็น ต้นกาแฟนะคะ ต้นกาแฟ สามารถเข้าไปได้ เราไปดูใกล้ๆเนาะ <laughs> กลับกล้อง สูง ครั้งแรกที่ ได้มาเห็นต้นกาแฟนะคะ ถ้าเราเก็บกิน เม็ดสดๆเขา มันจะขมไหม ลองดูเนาะ ลองกินดู <laughs> อย่าไปกินเลย ไม่ดีหรอก <laughs> มันบดแซ่บ เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นสวยๆ เมื่อกี้เราเข้าไปที่บ้านล่องกล้ามานะ บ้านล่องกล้า บรรยากาศข้างบนก็ดีนะคะ สวยค่ะ สวยสวย สวยมาก สวยมากมาย เขาเรียก คล้ายๆดอกอะไรนะ คือจับเข้าไปเนี่ย มันจะแบบแข็งๆเหมือนกระดาษนะ แข็งๆเหมือนกระดาษ นี่น่าจะเป็นต้น ชาหรือเปล่าคะ ต้นชาหรือเปล่า สวย เงียบ สงบ อากาศดี <laughs> มากับเพื่อน3คนนะคะ ก็เดี๋ยวออกจากตรงเนี้ยแล้วเราก็จะไปผาหินตุ่มแล้วก็จะลงไปนครไทยนะคะ ไปงมหอย <laughs> อันนี้คือต้นกาแฟเหรอใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่ข้างในนู้นเหรอต้นกาแฟ อันนี้คือตัดอ๋อ มาเรามาถ่ายรูปกัน เร็วตรงนี้เลย ถ่ายก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมผาพบรัก <laughs> ผาพบรักนะจ๊ะ สูงมากน่ากลัว มีหลายผาเลยมันเป็น ตะงอยหินนะคะตะงอยหิน ข้างล่างก็จะเป็น ทุ่งดอกกระดาษนะ ผาพบรักนะคะตรงนี้คือผาพบรัก อันนั้น ผาสลัดรัก เนี่ยไล่เรียงกันไปนะคะ ผาหย่าล้างก็มี <laughs> อันนี้ก็พูดไป นะคะ สวยเชียว เดินระมัดระวังนะคะสะดุดล้มตกลงไปนี่ยุ่งเลย ตาย สวยๆเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะคุณผู้ชม ยาวไปถึงนู้นเลย นะ ว้าว ต้นอะไรอ่ะสวยจัง ต้นอะไรอ่ะ สวยมากเลย
อ้าวพอดีมีห้องน้ำปวดฉี่พอดี
อ่ะ
ยายจะไปไหนนะคุณยาย คุณยายจะไปไหน อ๋อมาลานหินตุ่มใช่ไหมคะ
ไปเดินร้านหินตุ่มไม่ไหวแล้วก็มาตุ่มตรงนี้แหละ
คุณยายค่อยๆคลานลงนะ
ว่าไปเดี๋ยวเธอ เขาก็ปึงปัง
คุณยายจะไปไหนคะ
ยายจะไปกรุงเทพ ไปด้วยกันไหมล่ะหลานเอ้ย
เหรอ ไปค่ะ
อ้าวจะให้ยายใส่เกียร์ยังล่ะอันนี้ประตูมันได้ข้างเดียวก็ถือไว้ข้างเดียวเด้อนี่
อ้าว โอ้โห
เนี่ยเขาเรียกรถมือหนึ่ง
จับไว้ค่ะ โอ้โห
มือหนึ่งขับมือหนึ่งนี่อ่ะ ไป
ไหนไหน โอ้รถมือหนึ่งค่ะโอ้รถมือหนึ่ง
อ่ะไป ไปใส่เกียร์
ไหนเปิดพัดลมสิคะ
อ่ะเปิดจังไดนะ เกียร์สอง
เปิดเพลงด้วยค่ะ เดี๋ยว เปิดเพลงด้วยค่ะ
เปิดเพลงสิอ่ะ
ค่ะ
เกียร์สี่
เพลงอะไรคะ
คาราบาวคาราบาวคาราบาว
อ้าวรถมือหนึ่ง
รถมือหนึ่งมือหนึ่งจับมือหนึ่ง
ค่ะ